เมื่อคืนนี่ล่ะ เมื่อคืนนี้ก็ตี 3กว่าแม่นอน เอื้อยโทรมาจากกรุงเทพฯ มาเว้าเรื่องลูกเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็เลยไห้ใส่กันซะเมื่อคืนนี้ก็ได้ เอื้อยข่อย ลูกสาวแม่มัดน่ะ เมื่อคืนนี้แกโทรมาตอนตี 3 แกมาพูดเรื่องลูกนี่แหละ นางไปเฮ็ดอันนี้มาก็โทรมา ขนาดบ่แม่นลูกเจ้าของนางยังไห้บักคัก พาข่อยไห้บัดนี้ ไห้ตอนตี 3 สิตรวจลูก ไห้งากๆ พี่น้อง ไห้งากๆ เอาไฟเอา ไห้งากๆ แต่เฮ็ดหยังบ่ได้ เฮ็ดหยังหลายบ่ได้ ก็อดเปรี้ยวกินหวาน อดเปรี้ยวกินหวาน รักกันไว้ โทรมาหาข่อยเมื่อคืน พาข่อยไห้ ก็แสดงหน้าตี 4 เอาโทรศัพท์ ตี 4 แต่บางอย่างมันก็ต้องใช้เวลา อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ เราน่ะ บอกอะไรกับตัว ไม่แปลกเข้ามาข่อยเพื่อน อันนี้ลูกสาวแม่มัด ลูกสาวแม่มัดพี่น้อง ตี 3โทรมาให้งาน ว่าเปิดไปพ้อนะ